ทดสอบ G G ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับแฟนเพลงแฟนคลับที่อยู่ด้านนอกนะครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาเลยครับจับจองมองหางที่นั่งกันได้เลยนะครับผลงานปีแรกนะครับกับสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกนะครับจบจากนี้แล้วก็จะเป็นรถแห่ของทางด้านไทยรถแห่นะครับสร้างความสุขกับพี่น้องจักสี่สิบนาทีนะครับ
ชมรมกับอันไหนนะคะปาเมียค่ะอาจารย์ สาวบ่เพอเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยๆบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้ขอมีเฮหน่อย ความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ มาเต้นอาหารที่มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยได้เหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวนผู้นำความมวนขอให้รวยรวยมาเต้นอาหารแล้วมีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยแล้ว ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเร็วอยากได้แค่เต้นนานที่มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ผัวมาผ่อนให้ผ่อนคลายเหตุการณ์หลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเวกจังค่อยออกอาการสุขว่าเพอนำกันมาเด้อมา โม ผู้สาวหัวเพอพอเสีย ยงหน่อยแล้วเออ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  ผู้สาวหัวเพอพอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไผขอมีสุขใจสักวันเถิดนายังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแค่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุการณ์หลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็นจำคอยออกอาการทุ่มเพื่อนำกันมาเด้อมามวนชมรมสาวผัวเพื่อนำกันมาเด้อมา โม โสดไหมผู้ชายนาหารคือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมที่นอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกถ้าอายมีพันยาได้สู้บ่เขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไผให้ไปเข้าสายตาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้อ เอ้ย ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันเคยอย่ามาของสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ยบ่เอาไปป่าเมียมา เอ้ย ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายใจบ่ใจบ่ลับลับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันใช่มาความสอนมันบ่ได้อายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อเอ้ยบ่เอาไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำใจเสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีขอไป ใจแท้แม่นบ่นอพี่จะเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่ป่าเมียมาเลยอย่ารอสา ฟ้าวป่าเมียมา โลดเด้อ อายเอ้ย ขอบคุณค่ะอาจารย์
โอเคครับอาจารย์โอเคครับ โซเฟียอีกว่าเพลงหนึ่งวะลูกอ่ะเพลงอะไรลูก
สาวลำพองห้องไห้ค่ะ
สารน้ำพองอาจารย์อ่ะ
หลังจากจบเพลงนี้นะครับส่งต่อให้กับทีมงานไทยรถแห่
แมนครับ
แล้วอุ๋งอิ๋งก็จะไปมวนอยู่ทั้งคุณต่อคือกัน
อีลาก็จะไปพ่อพี่พ่อน้องขึ้นรถแห่
ขั้นไหนล่ะลูกเลือกเอาขั้นไหนบ่เนี่ยเอา
เพิ่นอยากรถไทย
พยายามพยายามไทยแขกเนาะ
แมนแมน
เออพยายามรถไทยรถแห่อีกสักครู่นึงอีกหนึ่งผลงานเพลง หลังจากอุ๋งอิ๋งเสร็จพยายามไทยรถแห่ เป็นทีมเยือนวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงานด้วย
ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณเสียท็อปน้ำเด้อ
นะครับ เออที่เพิ่น
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับจ้างแล้วห้ากันยายน
นี่
งาน
นี่นะ
งานสาวบัตรแต่
งานสาวบันแต่
ท่านสาบัตเนี่ย
จังหวัดชัยภูมิ
ขี่รถจักรยานเนี่ย เออ
สาวบันแต่
ขอบคุณครับขอบคุณนะ
เดี๋ยวชื่อไหน น้องโซเฟีย
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี คุณบางร่างเพียวรองช่องใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บาร์เขามาในงานเข้าพรรษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองตบตายืนมองเขาชักต้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเข้ามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็มองสงสารเขามีการงานอยู่กทม ความเร็วจอสิมาพอตั้งหลายเทือความเร็วจอสิมาพอตั้งหลายเทือซุ่มพ่อแม่พวกเสือก็วางเนื้อเสือใจ จนว่าได้มาเที่ยวงานใหม่มาเบิ่งโตบางใจปล่อยเขาล้วนลืม เขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำเขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำที่เขาทำคนฟรีเดี๋ยวนี้านกายจนว่าได้เวลาลงตีสามจอดพักยาวสิเมื่อน้องเขาบ่จอดมาเออ นั่งปกยงรุ่งเช้าจนตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกชื้นแฟนฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่งหกโมงตรงหรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดพังรอบเชือกสลับกลับไม่ไหว ฉันคิดแปลกและมือแหลกตามเขาไป หาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนลงหอบสาวน้ำพองคนตาจนลงหอบสาวน้ำพองคนตาน้ำตาไหลอาบหน้าเพราะข้าผู้เบารวยไปสิช่วยบอกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานหลวงก็เลยไป อายเป็นผู้สูงสันมาโหมาลงแวนผู้โบเขาชวนคำแววเห็นหงแล้วนำของสู่ทางใจเอาคนทิ้งงานใหม่ ได้สมใจ น้องเมื่อบาน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีขอบ